สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ป้าเดือนจะพามาล่องเรือนะคะ มาล่องเรือตามแม่น้ำ Tegernsee ค่ะ ก็เรือเขาก็จะพาป้าเดือนไป เรื่อยๆนะคะแล้วแต่ว่าป้าเดือนจะไปลงจุดไหนแล้วก็อยู่ที่ไหนนะคะแล้วไปขึ้นเรือล่องเรือด้วยกันกับป้าเดือนนะคะ ดูสิคะว่า เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวหลบหน้าคนหน่อย <laughs> เดี๋ยวหลบหน้าคนหน่อยป้าเดือนจะให้ดูวิวทั่วๆไปนะคะว่า ในแม่น้ำ Tegernsee เนี่ยเขามีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ ป้าเดือนก็จะอยู่บนเรือเนาะเราจะอยู่บนเรือกันนะคะแต่ป้าเดือนจะพาดูแบบแบบข้างๆฝั่งตามริมฝั่งเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะดูไปเรื่อยๆนะคะดูวิวน้ำ แม่น้ำไปด้วยกันนะคะที่เนี่ยเป็น
Hier im Stegbereich bitte nicht schwimmen, danke.
ที่นี่เป็นทะเลน้ำจืดนะคะไม่ใช่แบบว่าอ่าเป็นทะเลน้ำเค็มเนาะแบบว่า อ่าอ่าแบบว่าเป็นแบบว่าอ่าเป็นบึงอะนะคะเป็นเป็นทะเลสาบเป็นทะเลสาบจ้ะที่นี่เป็นทะเลสาบใหญ่มากๆเลยนะคะในเยอรมันนี่ก็ไม่มีทะเลอะนะคะแต่เป็นทะเลสาบมากกว่าเนาะอ่า เป็นบึงเนาะใหญ่แล้วก็ ทำให้คนได้มาเที่ยวกันบ้างเนาะไม่เหมือนไม่เหมือนบ้านเราเมืองไทยบ้านเราเมืองไทยก็คงจะมีทะเลมากมายให้คนได้ไปเที่ยวกันนะคะตอนนี้เขากำลังจอดรับผู้โดยสารนะคะที่จะขึ้นต่อไป ด้วยกันนะคะ จะมากิน จะมากินข้าวกันค่ะท่านผู้ชมค่ะไปกินอาหารกันกับป้าเดือนเนาะวันนี้จะเห็นเขาบอกว่าจะกินขาหมูย่างมาดูกันเนาะว่าจะมีขาหมูย่างให้เรากินไหมนะคะ ได้ที่นั่งกินข้าวแล้วค่ะตอนนี้ดูสิคะ คอยมาดูกันว่าป้าเดือนสั่งขาหมูนะคะลุงเขาก็สั่งขาหมูเรามาดูกันว่าขาหมูที่มาจะเป็นยังไงมั่งเนาะมาดูกันนะคะถ้ามาถึงแล้วจะต้องกินขาหมูนะคะถ้ามาที่นี่ค่ะมา มาแล้วจ้าขาหมูย่างของป้าเดือนเห็นไหมคะ อุ้ย พร้อมกับมันฝรั่งสลัดจ้า น่ากินไหมคะ อืมน่ากินมากๆเลยเนาะ เห็นไหมคะ อืม น่ากินไหมคะ อาหารเยอรมันน่ากินไหมคะ ดูสิคะ ขาหมูค่ะ ที่นี่เขาเรียก Haxe ค่ะ ของอาเห็ด bavarian นะคะ ของ bavarian บายันนะคะ ถ้ามาที่นี่จะต้องกินขาหมูย่างค่ะ ดูสิคะอุ้ยน่ากินไหมคะ มากินขาหมูกับป้าเดือนนะคะ ดูสิคะ น่ากินไหม อร่อยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวป้าเดือนขอจัดการกับอาหารตรงนี้ก่อนนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวป้าเดือนก็ เดี๋ยวพาไปดูอะไรอีกนิดหน่อยเนาะสิคะไม่เหลืออะไรเลยค่ะ เหลือแต่กระดูกแล้วค่ะ ตอนนี้ขาหมู อิ่มมากๆเลยเนาะ ที่เนี่ย <coughs> ถ้าใครมาเที่ยวเอ่อรัฐ เอ่อบายันแล้วนะคะ bavarian นะคะ รัฐ bavarian แล้วอ่ะต้องมากินขาหมูถึงจะได้มาถึงที่นี่ด้วยนะคะ เพราะว่ารัฐ bavarian เนี่ยสัญลักษณ์ของเขาจะเป็นสีนี้เลยเห็นไหมคะเนี่ยแบบนี้เลย นี่คือสัญลักษณ์ของ bavarian นะคะ ของประเทศเยอรมันค่ะ ร้านนี้คนเยอะมากๆเลยค่ะ คนแน่นเลยนะคะเนี่ยดูสิคะข้างหลังว่าเดือน คนเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าใครที่มาเที่ยวที่นี่แล้วนะคะ จะต้องมาที่ร้านนี้กันทุกคนเลยค่ะ แทบจะหาที่นั่งไม่ได้เลยนะคะ ขนาดฝนตกก็ยังนั่งที่ตากฝนกินข้าวกันนะคะ